เกียร์สี่เลยออกเกียร์สี่เลยเกียร์แรก
เกียร์สี่
ต่อไปก็เข้าเกียร์แปด
เขาเกียร์แปดเลย
แปดละแปดแล้วก็กระโดดเข้า9 10เลย
เหรอ
มันมี12เกียร์เนี่ย
มี12เกียร์
12
สอง
12เกียร์เกียร์ไม่เหมือนกัน เกียร์เป็นเกียร์กลับ
แล้วลองไล่หนึ่งได้ไหมหนึ่ง
หนึ่งอะไล่ได้แต่มันช้ามาก
ใช่ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ หก
หกเลย
เจ็ด แปด
ครับ
แปดเก้าสิบ11 12ก็ตบไปยิงกระต่ายก่อนนะยิงกระต่ายแล้ว
อ๋อ
ที่จะเข้า แปด แปดแล้วก็10 11 12
11 12
โดดเลยเพราะกำลังมันเยอะตัวเนี้ย
อ๋อยิงถึงแปด แล้วก็ยิงกระต่าย
ยิงกระต่ายเลยตบเกียร์หกแล้วก็ยิงกระต่ายเลยก็ได้ยิงเข้าแปดเลย
อ๋อ
แปดแล้ว ขึ้นเขาขึ้นอะไรเราเกียร์มันไม่เหมือนชาวบ้านนะเนี่ย
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ฮะ
อุปกรณ์
ก็ไม่มีอะไรหรอก ปกติธรรมดาแหละแต่ระบบมันดีสุดยอด
อันนี้เครื่องกี่แรงครับอ่ะ
385แรง
385
85แรงม้า
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กำลังสุดยอด เกียร์
เออ ยี่ห้
เกียร์ดีดก็เรียกเกียร์ดีด
อรถ
ยี่ห้อ Justman
Just Man
Justman เหมือนจีน
โอเคนะครับครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไป ต้องขอ ขอบคุณป๋าขอเขารีวิว ป๋าเขาก็รีบไปขึ้นของครับครับไปแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาก